สมองคุณน่าจะมีอาการฟาไซคุราโชนะผม เป็นอาการที่อยู่ในหนังเรื่องอะไร Life Mitty Water Mitty อะไรอย่างอะพระเอกก็เป็นอาการแบบนี้เลย ชื่อทางวิทยาศาสตร์มันชื่อว่าอะไรสักอย่างควาไซชุราชัวอะไรสักอย่างอะ มันจะเป็นอาการที่เราสามารถแบบเข้ามาในจินตนาการของตัวเองได้แบบว่าลึกกว่าคนทั่วไปอะแบบนั่งเฉยๆแล้วก็นึกได้เลย ผมก็มีแต่ว่าผม ปัจจุบันก็ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเนี้ยทำอย่างอื่นไปไม่รู้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตแบบธรรมดาบ่อยๆแล้วแบบว่ามันจำเจมากๆสมองมันจะคิดอะไรที่มันแบบ แปลกประหลาดมาให้เราแบบบันเทิงเล่นไง แต่ว่าถ้าเกิดเรามีอะไรทำในชีวิตมากๆมันก็จะหายไปนะผม เหมือนกรณีของผมหรือไม่ก็พระเอกจาก Walter Mitty อ่ะ คุณลองไปดูหนังเรื่อง Walter Mitty ก็ได้นะ พิมพ์ภาษาไทยไปก็ได้ Walter Mitty อ่ะ ชีวิตพิศวงของ Walter Mitty อ่ะแล้วคุณจะแบบว้าวเลยโอ้ยอาการดีกว่ากูเลยว่ะอะไรเงี้ยตอนผมดูโหอย่างนั้นเหมือนกัน คือการเหม่อมันจะเรียกอาการว่าเหม่อลอยนะแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดนะผม แล้วก็มันจะหายไปเองด้วยถ้าเกิดคุณมีอะไรให้ทำในชีวิตเยอะๆ ธรรมดาครับผมเพราะว่าอาการควาไซเบรโชเนี่ยมันเป็นอาการที่ มันเป็นอาการที่สมองสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เราบันเทิงไง ก็ไม่แปลกถ้าเกิดเราจะบันเทิงครับผม เป็นเรื่องปกตินะ อาการนี้ มันเป็นอาการที่จะหายไปเองถ้าเกิดคุณเจอเรื่องที่บันเทิงเริงใจมาแทนที่อะไรเงี้ย แต่ว่าไอความสามารถควาไซเบรโชเนี่ย หลายคนถ้าเกิดไม่เคยเป็นเขาก็จะคิดว่าเราไอ้นี่นะ คิดว่าเราเห็นเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะแต่ถ้าเกิดพูดตรงๆไออาการนี้มันจะเป็นอาการเห็นแบบเลือนลางมากกว่า มันเป็นความบันเทิงแบบเลือนลางอ่ะมันไม่ได้ชัดเจนอ่ะแต่หลายๆคนจะคิดว่าเรามองอะไรชัดเจนแบบมองเห็นผ่านชีวิตจริงได้จนบางทีมองเราแบบ เพี้ยนไปเลยก็มี แต่จริงๆมันเป็นแบบเลือนลางนะคนที่มีอาการนี้จะมองเห็นเป็นแบบเหมือนอยู่ในฝันมากกว่า มันจะเป็นภาพแบบเลือนลาง
Why do I feel an endless song? In a light like a smile with a farewell warmth inside. Lies of darkness, a starlit you cried for. Now I know that will close your door for good, for good, for good, for good.